สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในช่วงนี้เราพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิกซูมทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมนะคะ Zoom Idol แบบสดๆ พร้อมกันนี้นะคะ ผ่านทางระบบ Zoom นะคะ ได้ที่ 2 ห้องหลักก็คือห้อง zoom072.com ค่ะ และอีกหนึ่งห้องก็คือ zoom072.com/da/1 นะคะ เรามาติดตามรับชมเรื่องราวดีๆนะคะ ของ Zoom Idol ที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลย มาร่วมกันพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยมีหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ ไปเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องแล้วก็ดีงามอีกด้วยนะคะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้ค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปสร้างบารมีในต่างแดนนะคะ ไกลถึงประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ได้นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็คำสอนของมหาปูชนียาจารย์เนี่ยนะคะ มาปฏิบัติและที่สำคัญก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร และที่สุดก็คือการได้มีโอกาสค่ะ สร้างวัดในประเทศญี่ปุ่นมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของบุญกฐินที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ พร้อมแล้วค่ะที่จะได้พูดคุยกับทุกท่าน ขอต้อนรับคุณพรทิพย์แซ่ลิ้ม ฝ่าย marketing บริษัทบัสเทรลนะคะ ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าพี่เหมียวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุชาดาสวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะ ขอสอบถามหน่อยว่าในส่วนของ
ค่ะ
Marketing บริษัทบัสเทลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่พี่เหมียวได้ทำงานอยู่เนี่ยเป็นงานในด้านไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรโมชั่นลูกค้านะคะก็จะหาลูกค้าเป็นบริษัทเกี่ยวกับโอนเงินน่ะนะคะเป็นธุรกิจการโอนเงินนะคะก็หา market ในส่วน เขตคันโตญี่ปุ่นนะคะประมาณ6-7จังหวัดอะนะคะค่ะตรงนี้เป็นส่วนหลักที่ทำหน้าที่อยู่ค่ะ
ค่ะที่ญี่ปุ่นนี่เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อโควิดนี่ลดลงเยอะแล้วค่ะโตเกียวจากที่ติดวันละ5,000นะคะเหลือประมาณ500คนนะคะก็รู้สึกแบบ ก็เดินทางกันรู้สึกตอนนี้ก็รถไฟเริ่มแน่นอีกแล้วค่ะ
นะคะก็เริ่
ค่ะเพราะว่าการโดยสารหลักก็คือรถไฟค่ะ
มกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ดีขึ้นเยอะค่ะค่ะ
นะคะ ทีนี้ต้องสอบถามตัวตนก่อนที่พี่เหมียวเนี่ยนะคะ จะได้มีโอกาสไปสร้างบารมีในประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ตัวตนก่อนจะมีโอกาสได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือเหมียวเกิดในครอบครัวคนจีนนะคะมีพี่น้อง3คนเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ค้าขายนะคะ จะมีต้นบุญต้นแบบก็คือคุณพ่อนะคะคือคุณพ่อเนี่ยก่อนที่จะแต่งงานคุณแม่ค่ะ ได้บวชมา4พรรษานะคะโดยบวชกับวัดจีนที่กรุงเทพมาก่อนแล้วก็ลาสิกขามาที่อุดรก็มาเจอคุณแม่แล้วก็แต่งงานกันนะคะ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยพอดีเจ้าวาดที่กรุงเทพนะคะขอให้คุณพ่อเนี่ยช่วยเป็นกำลังสำคัญที่จะบุกเบิกวัดจีนที่อุดรนะคะ
อืม
คุณพ่อก็เป็นผู้นำบุญนะคะก็ทั้งไป แจ้งข่าวบุญไปบอกบุญลงทานลงเจแล้วก็สร้างวัดที่อุดรชื่อวัดสุนทรประดิษฐ์นะคะอยู่หลังเซ็นทรัลอุดรค่ะ
อ
ก็จะมีความผูกพันกับพุทธศาสนา
ืม
เยอะอยู่นะคะเพราะว่าเล็กๆเนี่ยคุณพ่อจะสวดมนต์ตอนเช้า 5:30 ก็จะมานั่งฟังคุณพ่อสวดนะคะสักพักหนึ่งง่วงนอนก็ไปนอนเนี่ยค่ะคุณพ่อก็ปลุกมาทานข้าวไปโรงเรียนเนี่ยค่ะแล้วก็จะพาไปวัดจีนบ่อยๆนะคะหมอจะไม่ค่อยรู้จักวัดไทยเท่าไหร่นะคะตอนเด็กๆค่ะ
อืม อืมแล้วมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเมื่อไหร่อย่างไรคะ
ค่ะ ก็หมอได้ ทุนการศึกษานะคะมอมบูโชนะคะแต่ก่อนหน้านั้นรู้จักก่อน ก็คือตอนเรียนมหาลัยเกษตรเนี่ยได้ตักบาตรกับชมรมพุทธแล้วนะคะแล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยอยากจะบวชธรรมทายาทหญิงนะคะแต่กิจด้วยกิจกรรมนะคะหมอทำชมรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับมหาลัยโกเบที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะยุ่งตรงกิจกรรมตรงนี้ก็เลย ไม่ได้ไปบวชธรรมทายาทนะคะแล้วก็ได้ทุนมาเรียนญี่ปุ่นพอดีเป็นทุนของมอมบูโชนะคะกระทรวงการศึกษาญี่ปุ่นนะคะมาเรียนปริญญาโทที่นี่ค่ะ ค่ะแล้วก็ช่วงที่มาเรียนนะคะ
อืม
หมอก็มีปัญหาเกี่ยวกับ การ present วิทยานิพนธ์นะคะมาเรียนสาขาที่ไม่ถนัดนะคะหมอเรียนทางสังคมมาเรียนรัฐศาสตร์มานะคะแล้วมาเรียน Management and Policy ซึ่งเป็นวิชาคำนวณนะคะ
อืม
แล้วคืออาจารย์มหาลัยที่เนี่ยค่ะ เปลี่ยนยากมากอะค่ะก็จำเป็นต้องทนเรียนแล้วก็ ช่วงที่ present เนี่ยท่านอาจารย์ก็ย้ายมหาลัยพอดีนะคะก็ไม่มีอาจารย์ที่ปรึกษาช่วยนะคะพอ present ไม่ผ่านเนี่ยไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาท่านใหม่สองท่านก็ไม่ตอบรับอีกท่านหนึ่งตอบรับก็บอกว่าต้องรื้อทำใหม่หมดนะคะหมอก็ต้องไปอีก1ปี
โอ้
สภาพจิตใจตอนนั้นมันแย่มากแล้วหมอก็นอนไม่ได้ประมาณ4เดือนป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษด้วยอะค่ะหมอเลยรู้สึกว่าถ้าหมอยังฝืนต่อเนี่ยหมอไม่ไหว
โห
ก็เลยจำเป็นต้องลาออกนะคะ แต่หมอว่ามันเป็นโชคของหมอนะคะมีรุ่นพี่ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากนะคะคือพี่ใหญ่วราพรเชษฐบุตรนะคะ พี่ใหญ่ได้พาหมอมากราบพระมหาด็อกเตอร์สมชายฐานวุฒโธนะคะ ซึ่งตอนนั้นท่านยังเป็นเจ้าวาดที่วัดพระธรรมกายโตเกียวค่ะ ค่ะก็ชีวิตตอนนั้นมันมืดมนมากๆนะคะมันไม่มีหนทางนะคะ แต่พอเรียนปรึกษาท่านเนี่ยแค่30นาทีนะคะที่ท่านให้กำลังใจกับเรานะคะให้ธรรมะกับเราเนี่ย เรารู้สึกเรามีความหวังเรามีทางเดินต่อหนูก็เลยตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อทำงานที่นี่ค่ะก็ได้พี่ใหญ่อีกนะคะแนะนำบริษัทนี้ให้นะคะบริษัทบัสเทล
อืม อืม
หนูก็อยู่มาจนปัจจุบันนะคะค่ะ
อืมตอนนั้นเนี่ย
คือเป็น
ที่พี่เหมียวมีความแบบ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นทางมืดมนนะเห็นที่พี่เหมียวพูดนะคะมันมืดมนในชีวิตเพราะว่ามันเฟลทั้งเรื่องของการเรียนนะเพราะตั้งใจที่จะมาเรียนเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งที่พระอาจารย์สอนแล้วมันโดนใจของพี่เหมียวพี่เหมียวพอจำได้ไหมคะว่าเรื่องอะไรเผื่อสมาชิกซูมเนี่ยได้ฟังเป็นวิทยาทานเขาอาจจะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เริ่มรู้สึกท้อจะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตค่ะ
ค่ะ คือท่านบอกว่าถึงเราจะเรียนไม่จบเราก็ระดับนักเรียนทุนใช่ไหมคะแล้วอยู่เราดาวลงมากลายเป็นคนเรียนไม่จบเนี่ยท่านบอกว่าหนทางยังมีต่อนะคะ มันได้ยินแค่คำนี้แล้วท่านบอกว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวัง คือมันจำไม่ได้ชัดเจนนะคะแต่มันได้ยินแค่คำนี้ค่ะอย่าท้ออย่าหมดหวังแค่นี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ เหมือน บอกไม่ถูกมันโล่งไปหมดนะคะ4 เดือนที่นอนแทบจะไม่หลับนะคะก็นอนหลับสบายนะคะกลับไปบ้าน
อืม
ค่ะ
แค่วันเดียวที่มีโอกาสได้ไปฟังธรรมะจากพระอาจารย์
ใช่ค่ะ แบบคือมันโล่งแบบเหมือนความทุกข์ที่เราเก็บไว้นะคะแบบ โดยหลักของเราก็คือว่าเราเป็นคนเรียนเก่งมาตลอดด้วยนะคะแล้วอยู่ๆแบบ ต้องมาเป็นเหมือน อยู่ในสภาพแบบ คือเรียนคนละภาษาด้วยแล้ววิชาที่ไม่ถนัดอีกนะคะมันเลยมันจนมุมไปหมดอะค่ะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าในเมื่อเป็นแบบนี้เราอย่าเพิ่งท้อนะคะเราต้องมีทางไปเราจะต้องไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังอะค่ะหนูก็เลยตัดสินใจทำงานแล้วก็แจ้งคุณแม่ไปคุณแม่ก็บอกว่าดีแล้วลูกอย่างน้อยก็ได้มาเรียนฟรีลูกคิดอย่างนี้ค่ะคุณแม่ก็ให้กำลังใจนะคะค่ะ
อืม อืม อืมก็ดีที่แบบทางบ้านเข้าใจเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ทางบ้านเข้าใจ
มาเจอกัลยาณมิตรทีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเจอหนทางสว่างแล้วพี่เหมียวได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะเพิ่มเติมหรือว่าสิ่งอะไรที่เรารู้สึกประทับใจกับการที่ได้มีโอกาสมารู้จักวัดรู้จักคำสอนของครูบาอาจารย์บ้างคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ประมาณปี45-46หมอเข้าวัดแล้วนะคะแต่ที่แบบได้รู้จักจริงๆก็คือได้ปฏิบัติธรรมที่พนาวัฒน์นะคะ
อืม
ปี50นะคะ ตรงนั้นนะคะ6วันเนี่ยมันเป็นความสุขที่มันกล่าวไม่ถูกจริงๆนะคะมันสุขแบบจนล้นออกมานะคะความสุขจากการปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยแล้วก็ คำมโนปณิธานของหมู่คณะที่บอกว่าจะสร้างสันติสุขเพื่อชาวโลกอะค่ะ มันรู้สึกมันโดนที่ใจเราแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขขนาดนี้แล้วทุกคนได้ความสุขจากสมาธิเนี่ยรับรองสันติสุขเกิดขึ้นแน่ๆนะคะตรงจุดนี้หมอเลยอยากจะทำหน้าที่ อยากจะไปบุกเบิกสร้างวัดนะคะหมอก็เลยขอพี่ใหญ่อีกอะค่ะพี่ใหญ่ก็พาไปแนะนำวัดพระธรรมกายคณากาวาค่ะ
อืม
ช่วงนั้นเขากำลังเป็นวัดเป็นบ้านเช่าพอดีนะคะ เป็นอะไรที่เป็นบ้านหลังที่แคบแล้วก็ต้องไป เช่าตามสถานที่ตามอำเภอนะคะที่เขาจัดให้เช่านะคะ
อืม
คนนี้ก็คือเหมือนเป็นการมิตรให้ที่ยามานาชินะคะคู่นี้นะคะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวอีกตอนหนึ่งนะคะก็เราก็แบบเขาต้องขนแบกหามคือจัดสถานที่เสร็จเขาต้องขนพระประธานขนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะค่ะ
อืม
เพื่อจะจัดกิจนิมนต์ย้ายไม่รู้กี่ที่นะคะมันไม่ได้จองในทุกที่นะคะพอมาเห็นความตั้งใจตรงนี้นะคะแล้วจากการปฏิบัติธรรมเนี่ย
ค่ะ
หมอก็มีการตัดสินใจที่แบบเด็ดขาดนะคะช่วงนั้นมีแฟนด้วยแต่ก็คือมันเริ่มเบื่อนะคะคือเป็นแฟนชาวญี่ปุ่นแต่
อืม อืม
เหมือนกับแบบ ศีลสมาธิมันไม่ตรงกันแล้วนะคะศีลศรัทธาไม่ตรงกันคือเขายังดื่มเหล้าอยู่แล้วก็ยังไม่มาวัดกับเราอย่างนี้นะคะ ในจุดตรงนี้เนี่ยหนูก็เลยขอเลิกกับเขาไป
อืม
ค่ะ
อืม
คือมันเบื่อถึงที่สุดนะคะมันคบมา5 ปีแล้วแล้วก็ อยากจะสร้างวัดนะคะเงินที่หมูเก็บไว้เตรียมจะแต่งงานแล้วก็จะซื้อแมนชั่นนะคะ
อืม
1M นะคะ
อืม
หมูก็มาเป็นประธานกฐินที่วัดพระธรรมกายคณะกว่านะคะได้เป็นเงินก้นถุงซื้อวัดถาวรค่ะเอาบุญมาฝากท่านนะคะค่ะ
โอ้โห สาธุ
ค่ะ
คือตัดใจจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยทั้งตัดใจจากคนที่รัก
วัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัดใจจากทรัพย์ที่หามากว่าจะได้มาแต่เพื่อเอาไว้สร้างบุญตรงเนี้ยค่ะพี่เหมียว
ค่ะ ค่ะ
มันเห็นความสำคัญยังไงดีกว่าถึงขนาดแบบว่าตรงเนี้ยเราคิดว่ามันสำคัญกว่าสิ่งที่มันจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของเราอะถึงสละทรัพย์ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาสร้างได้
คืออย่างแรกนะคะพอเราปฏิบัติธรรมเยอะๆเรารู้สึกว่าการมีคู่มันขวางการสร้างบารมีเรามากกว่านะคะ
อืม
เพราะว่าเราต้องไปให้เวลากับเขาใช่ไหมคะแทนที่เราจะเอาเวลาตรงนี้ค่ะ มาช่วยพระอาจารย์สร้างวัดมาชวนคนมาวัดอย่างนี้ค่ะคนที่เขายังมีความทุกข์มีอะไรมีอยู่มากมายนะคะซึ่งลูกค้าหมอชวนมาวัดเยอะมากนะคะ
อืม อืม
แทบจะทุกจังหวัดนะคะที่หมอรู้จัก ค่ะแล้วถ้าเขาอยู่ใกล้จังหวัดไหนเนี่ย หมอก็ถ้าหมอเดินทางไหวหมอจะไปรับถึงที่นะคะแล้วก็พาไปกราบพระอาจารย์ที่นั่นนะคะ
อืม
มีทั้งที่โตเกียวไซตามะ อิบาราคิอย่างเงี้ยนะคะไกลถึงนาโกย่าก็มีค่ะ
อืม
โอซาก้าหมอก็ได้สายบุญมา2ท่านนะคะหมอไปได้ตอนที่หมอไปทำงานที่บริษัทแล้วหมอก็
อืม
ไปแจกเอกสารนะคะเอกสารเกี่ยวกับธรรมะด้วยแจกเอกสารจันทร์ธรรมค่ะ
โอ้เห็นบอกว่าลุยทำหน้าที่ในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างเต็มที่แต่มันเกิด
คือแบบว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความที่เพราะว่าเรา ลุยเต็มที่เกินไปไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเนี่ยนะคะทำให้แบบอาจจะมีช่วงที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ตรงเนี้ยมันได้ข้อคิดอะไรกับพี่เหมียวเผื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นข้อคิดให้กับนักสร้างบารมีที่แบบมีใจมุ่งมั่นแบบพี่เหมียวบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 คือลักษณะหนูนะคะเป็นคนที่แบบ ตั้งใจแล้วก็แบบถ้าจะทำอะไรเอาให้ได้นะคะ อย่างก่อนงานบุญใหญ่ๆนะคะบุญกฐินหรือว่า บุญฉลองวัดเนี่ยหนูจะลงพื้นที่กับพระอาจารย์นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย หมอยังไปลงเองต่อด้วยนะคะหลังจากเลิกงานนะคะเลิกงานหมด3 ทุ่มหมอก็กลับบ้านตีหนึ่งเนี้ยค่ะถึงบ้านตีหนึ่งเนี้ยแล้วนอนพักผ่อนไม่พอ พอมันตึงเข้า10 กว่าปีเราใช้ร่างกายขนาดนี้ค่ะอยู่ๆหมอก็ป่วยแบบคล้ายๆอีสุกอีใสนะคะเป็นประมาณปีกว่าไม่หายนะคะ
อืม
คือปกติก็เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรายังเป็นอย่างนี้ต่อ มันจะไปต่อยากนะคะร่างกายเราแบบเขาเริ่มแบบแสดงให้เห็นว่าเขาจะไม่ไหวแล้วเนี้ยค่ะแล้วอย่างหนึ่งการที่เราฝืนมากไปเนี่ยเราลงพื้นที่เยอะไปเนี่ย
อืม
เราพักผ่อนไม่พอสมาธิเราก็ไม่ต่อเนื่องนะคะ
อืม
มันก็ยังทำให้นิสัยเดิมเราที่เป็นข้อเสียมากๆหนูคือหมอจะหงุดหงิดง่ายแล้วโกรธที 3-4 วันหนูยังไม่หายนะคะหมอเป็นคนที่คลายช้าด้วยเพราะโรคไทรอยด์เก่าด้วยนะคะถึงจะหายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีตรงนี้ติดมาอยู่เนี่ยหนูอยากจะแก้ไขตัวเองมาก
ขออนุญาตพี่เหมียวนิดนึงนะคะพี่เหมียวขยับตัวเองมาที่กลางจอนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ จากตรงนี้ใช่ไหมคะได้ไหมคะ
นี่ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะนะคะต่อเลยค่ะพี่เหมียว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะในจุดนี้หนูก็เลย แบบ มาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติโทชิงินะคะค่ะ
อืม
พระครูปลัดสุเนศชลพิญโยนะคะท่านก็เมตตาให้ได้แบบมานั่งธรรมะนะคะ แล้วพอหมอมุ่งมั่นที่จะเอาเรื่องสมาธิเป็นหลักนะคะหมอก็ได้เรียนสมาธิกับทาง Middle Way ด้วยนะคะสอบผ่านคอร์สInner Peace Mentor นะคะ2 เดือนนะคะคอร์สสมาธิภาษาอังกฤษนะคะแล้วเพิ่งล่าสุดนะคะหมอเพิ่งจบ คอร์สเนี่ยค่ะ basic นะคะ สมาธิของเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยค่ะกับพระครูประหลัดสุเนศชลพิญโยนะคะ
อืมคือมีโอกาสพอป่วยปุ๊บเนี่ยมันพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสในการที่เราได้ปฏิบัติธรรมมากขึ้นแล้วถึงขนาดว่าเป็นแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
inner peace mentor ได้เลยตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่เหมียวคือแบบอยากให้กล่าวถึงความสุขที่มันเกิดจากการปฏิบัติธรรมแล้วก็ความสุขที่ได้มีโอกาสแนะนำชาวท้องถิ่น
ค่ะ
ที่ให้เขาได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมได้รู้จักเส้นทางแห่งความสุขเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือ ในจุดจุดหนึ่งนะคะสังคมที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวล่าสุดเลยนะคะช่วงงานฉลองวัดเนี่ยพระครูท่านให้ บุญพิเศษหนูนะคะให้สัมภาษณ์ชาวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็แปลสดภาษาไทยนะคะหนูมีโอกาสสัมภาษณ์ชาวญี่ปุ่น10 กว่าท่านนะคะ
อืม
หนึ่งในท่านนั้นก็คือคุณ อายาเบะนะคะคุณอายาเบะเนี่ย จะแสวงเรื่องสมาธิด้วยอะค่ะ ก็นั่งสมาธิแบบเซนมาก่อนหลังจากนั้นก็นั่งสมาธิแบบศรีลังกาแล้วก็มานั่งกับ ทางสายเรานะคะของวัดพระธรรมกายได้บวชด้วยนะคะคุณยาเบะเล่าให้ฟังว่านะคะสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเครียดแล้วก็คือเขาแสดงออกไม่ได้นะคะเขาต้องเก็บไว้คือเขาโกรธเขาก็ต้องยิ้มนะคะตรงนี้เนี่ยเขาจะกดดันสูงแล้วพอเขาได้มาฝึกกับธรรมกายเนี่ยเขาก็ได้ความสบายระดับหนึ่งแต่เขาต้องการ
อืม อืม
ที่จะเรียนรู้มากกว่านี้เขาก็เลยตัดสินใจบวชนะคะการบวช10 วันของเขาที่วัดพระธรรมกายโทชิงิเนี่ยค่ะเปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะคะ
อืม ใช่ท่านเมื่อกี้หรือเปล่าคะภาพหรือว่าท่าน
ท่านเมื่อกี้นี่อีกท่านเมื่อกี้นี่คืออีกท่านหนึ่งที่จัดปฏิบัติธรรมคุณเอโนโมโตะค่ะเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังต่อนะคะคือสองท่านคือทุกท่านนี้แบบผมประทับใจทุกท่านนะคะแต่ขอเลือกมาคนนี้ค่ะคนนี้คุณอายาเบะค่ะ
อ่า อืม อ่าคนนี้ค่ะ
ที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ
ค่ะ
ฝั่งขวามือค่ะคุณอายาเบะค่ะ
ค่ะอันนี้คือที่เราทำหน้าที่แล้วก็พี่เขาคุณอายา
ค่ะ
มาบวชด้วยใช่ไหมคะคนนี้
ค่ะมาบวชค่ะแล้วก็เป็น volunteer ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะตอนนี้เขานั่งสมาธิ วันละ3ชั่วโมงนะคะ อันนี้พระอาจารย์ทำหน้าที่นะคะในส่วนของหนูเหมือนเป็นพี่เลี้ยงนะคะมาต้อนรับดูแลเขาค่ะ
อืม อืม อืม
ตอนเช้า2ชั่วโมงแล้วก็ตอนกลางคืน2ชั่วโมงนะคะแล้วแบบคือเขาเต็มที่กับงานบุญมากๆนะคะ
อืม
เหมือนคนไทยทุกอย่างขนแบกหามช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
อืมพอเหมือนเข้าใจเรื่องราวต่างๆแล้วก็อยากที่จะเติมบุญให้กับตัวเองเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีอีกหลายท่านไหมคะเล่าต่อได้เลยค่ะ
ค่ะอีกท่านก็คุณเอโนโมโตะที่ฉายไปเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
คุณเอโนโมโตะเนี่ย มาบวชกับทางเราถึง4ครั้งนะคะ บวชสามเณร2ครั้งท่านนี้ค่ะท่านนี้
อืม ท่านนี้นะคะ
บวชสามเณร2ครั้งที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ไปบวชที่เมืองไทยนะคะบวชที่เมืองไทย อีก2ครั้งนะคะบวชพระ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้ความสุขจากสมาธินะคะคุณเอโนโมโตะจัดปฏิบัติธรรมประมาณ5ปีติดกันเลยนะคะทุกเดือนค่ะ
อืม
นิมนต์การจาก วัดพระธรรมกายไปนะคะเขาอยู่ที่จังหวัดชิซุโอกะค่ะ
อืม
แล้วเป็นตัวตั้งตัวตีชวนเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นมาปฏิบัติธรรมตลอดต่อเนื่องนะคะ ค่ะเป็นที่น่าชื่นชมมากๆนะคะและปัจจุบันเขาก็นั่งสมาธิกับพระครูประหลัดสุเนศชลพิญโยทาง
อืม
Facebook นะคะ ด้วยที่สถานการณ์โควิดเขาเลยต้องหยุดไปประมาณ2ปีเขาบอกว่าโควิดหมดเมื่อไหร่มาเลยนะครับเขาก็เชิญ ทาง Facebook ไว้นะคะว่าให้ทุกคนมาทำกับเขาเลยนะคะเนี่ยค่ะคอร์สตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
หมออยากจะนะคะท่านก็ตอนนี้ท่านเปิดคอร์ส basic รุ่นที่3แล้วค่ะ ค่ะก็จะเริ่มวันที่7ตุลาวันที่7ตุลานะคะเวลาประเทศญี่ปุ่นก็คือ
อืม
3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งค่ะถึง 4 ทุ่มครึ่งถ้าเวลาเมืองไทยก็ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ
อืม
ถ้าท่านใดพอมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือว่ารู้จักชาวญี่ปุ่นนะคะชาวต่างชาติที่ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้ค่ะอยากให้มานั่งสมาธิเป็นคอร์สง่ายๆค่ะแนะนำสมาธิเบื้องต้น20นาที นั่งโยคะทำเขาเรียกเรียนโยคะนะคะ20นาทีแล้วก็ นั่งสมาธิ20นาทีนะคะแบบพื้นฐานเบสิกทุกวันพฤหัสค่ะ
อืม อืม
3เดือนถ้าครบ3เดือนเนี่ยจะได้ดวงแก้วเป็นของที่ระลึกแล้วก็จะมีใบประกาศให้ด้วยนะคะ
อืม โอ
ค่ะ
้ แสดงว่าพี่เหมียวทำหน้าที่แบบอย่างเต็มที่เลยนะทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ชาวท้องถิ่นแล้วก็ชาวไทยเนี่ยนะคะทำหน้าที่แบบเป็นกัลยาณมิตรอย่างที่ใจต้องการว่าอยากที่จะให้ความสุขเนี่ยที่เราได้สัมผัสจากสมาธิอะไปถึงคนที่นั่นนะคะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องแห่งความปลื้มใจของพี่เหมียวก็คือ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องราวของบุญกฐินตรงนี้ค่ะพี่เหมียวเห็นความสำคัญยังไงแล้วก็ปลื้มใจในบุญกฐินยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ ตัวหมอเองนะคะมีโอกาสเป็นประธาน กฐิน5ครั้งนะคะ ก็เป็นประธานกฐินที่วัดพระธรรมกายคณากวาปี
อืม
2550 2558 นี้เป็นประธานกฐินที่วัดพระธรรมกายยามานาชินะคะซื้อวัดถาวรค่ะแล้วก็ปี 2560 เป็นประธานกฐินที่คณากวาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ปีเดียวกันนะคะเป็นประธานกฐินที่ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสค่ะ
อืม
บุญนี้อุทิศให้คุณพ่อค่ะคุณพ่อเสียไปค่ะแล้วก็ปี
อืม
2562 2563 เป็นประธานกฐินที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะเอาบุญทุกบุญมาฝากนะคะ
โอ้ สาธุ
ค่ะ
โอ้โหคือเป็นประธานกฐิน5 ปีแบบติดต่อกันต้องถามเลยว่าเห็นความสำคัญยังไงเพราะว่า มันไม่ใช่บุญง่ายๆเลยแล้วก็เป็นบุญใหญ่ด้วยที่1
ค่ะ
ปีมีเพียงครั้งเผื่อได้พี่เหมียวจะได้เชิญชวนสมาชิกซูมว่าอย่าพลาดเลยนะคะงานบุญกฐินอย่างเงี้ยค่ะ
คือกฐินเป็นกาลทานใช่ไหมคะแล้วก็ทางวัดเนี่ยก็จะได้รับ กฐินได้แค่ปีละครั้งแล้วก็จัดแค่ภายใน1เดือนแค่นั้นนะคะ คือโอกาสมันเป็นโอกาสทองอยู่แล้วนะคะเป็นบุญใหญ่ทุกคนอย่าพลาดนะคะแล้วหมออยากจะ คุยถึงกฐินที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะ การเผยแผ่ตลอด เข้าปีที่31แล้วค่ะเราเพิ่งจะมีอุโบสถนะคะ
อ
หลังแรกืของวัดพระธรรมกายค่ะอยู่ที่วัดพระธรรมกายโทชิงิอะค่ะ
ม
ค่ะกฐินปีนี้ก็จะไป ทำหลังคานะคะแล้วก็ปูพื้นกระเบื้องนะคะ ค่ะ
อืม
ที่วัดพระธรรมกายโทชิงินะคะ คือหมอเชื่อนะคะว่าโบสถ์เนี่ยค่ะเป็นแหล่งกำเนิดของทายาท ทางพระศาสนานะคะอย่างที่หมอแจ้งไปว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ ได้บวชกับทางเราแล้วเข้าใจเกี่ยวกับมโนปณิธานของหมู่คณะเนี่ยเขาจะลุยเต็มที่ช่วยเหลือเรานะคะ
อืม
แล้วพลังของชาวท้องถิ่นเนี่ยหมอว่ายังมีศักยภาพอีกไกลมากโบสถ์หลังนี้นะคะรับรองค่ะว่า ต่อไปในอนาคตจะต้องมีธรรมทายาทตอนนี้เรามีพระชาวญี่ปุ่นอยู่2ท่านนะคะ
อืม
ค่ะมีหลวงพี่วาใกล้แล้วก็หลวงตาฮิซามัตสึค่ะต่อไปเราจะมีชาวญี่ปุ่นมากกว่านี้ เพราะด้วยความจำกัดทางภาษาด้วยนะคะยังไงเจ้าของภาษาเขาก็จะช่วยเราเผยแผ่ ได้แบบ มากกว่านี้ค่ะด้วยช่วยพระอาจารย์ได้เยอะด้วยนะคะค่ะ ก็อยากให้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะนี่หมอเพิ่งถ่ายล่าสุดตรงหน้าโบสถ์นะคะเพิ่งฉลองไป19นะคะฉลองบันไดไปนะคะยังไม่เสร็จนะคะวันที่ 19กันยาเมื่อกี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ โอ้บรรยากาศก็เริ่มใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นแล้วสำหรับโบสถ์หลังแรกนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นเลยเห็นบรรยากาศของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวท้องถิ่นที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเมื่อวันที่19เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศแห่งความปลื้มใจที่เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 คือมันเหมือนวันรวมญาตินะคะจากทุกศูนย์สาขามากันหมดเลยนะคะโอซาก้า นางาโน่แบบไกลๆเขาก็มากันนะคะแล้วแต่ละท่านนี่คือแบบมาด้วยหัวใจกันจริงๆนะคะ มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเรามีพลังนะคะที่เราจะสู้ต่อกันนะคะหมอเชื่อว่างานขยายพระศาสนาเนี่ยต้องเดินไปต่อนะคะแล้วไปได้ไกลด้วยค่ะ อยากจะพูดอีกอย่างก็คือกฐินของศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติโทชิงินะคะ ทางเราก็มีเหมือนกันนะคะคือจะเป็นเหมือนวัดพี่วัดน้องกับวัดพระธรรมกายโทชิงินะคะอยู่จังหวัดเดียวกัน
อืม
ตรงศูนย์ปฏิบัติธรรมมีเนื้อที่11ไร่นะคะพระครูปลัดสุเนศท่านจำวัดอยู่ที่นั่นนะคะตอนนี้เราก็จะซื้อที่ดินทางเข้านะคะ
อืม
หมอบอกตรงๆนะคะว่าหมอได้ชีวิตใหม่จากศูนย์ปฏิบัติธรรมเลยค่ะ ในช่วงที่หมอมาใหม่ๆเนี่ยมันทั้งร่างกายจิตใจมันค่อนข้างจะแบบอ่อนล้านะคะอันนี้ก็คือที่โทชิงินะคะสร้างโบสถ์นะคะค่ะ อีกตรงนึงนะคะศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ
อืม
ก็มันเหมือนเป็นเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะซื้อที่ดินทางเข้านะคะค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนเขาเรียกถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกโคโคโรโนโอเอซิสก็คือเป็นเหมือนบ่อน้ำกลางทะเลทรายให้หนูเลยค่ะแล้วหนูเชื่อว่าตรงนี้นะคะจะเป็นที่ที่แบบนำพาโลกให้สดใสแล้วก็เป็น ที่สร้างกำลังใจให้กับทั้งชาวญี่ปุ่นชาวท้องถิ่นนะคะที่มาปฏิบัติธรรมกันทุกคนค่ะช่วงนี้ท่านก็สอนออนไลน์นะคะพระครูท่านสอนออนไลน์แล้วท่านมุ่งมั่นมากค่ะสอนทางซูมวันละ6รอบ
อืม
หมอเห็นความมุ่งมั่นท่านขนาดนี้หมออยากจะช่วยอะค่ะ อยากให้ทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืม ค่ะนะคะพี่เหมียวสามารถแจ้งลิงก์ได้ไหมคะสมมุติว่าถ้ามีคนไทยอยากที่จะไปร่วมกิจกรรมผ่านซูมทำยังไงบ้างคะ
ค่ะลิงก์นะคะ ค่ะ ค่ะลิงก์ของ พิธีกรรมนะคะกฐินของวัดพระธรรมกายโทชิงิเนี่ยนะคะกฐินสร้างอุโบสถเนี่ยก็คือวันที่ 24 ตุลานะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติคือวันที่ 7 พฤศจิกาใช้ลิงก์เดียวกันนะคะคือ
อืม
Zoom ID นะคะ 841 นะคะ 2735 นะคะ 8636 ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ส่วนห้อง
ค่ะ
Zoom ก็คือจะเป็น dmc.tv/2564/jp/
โทชิงิค่ะใช่ค่ะใช่
/tochigi นะคะ โอ้ก็สามารถร่วมได้2ที่เลย
แล้วก็ ค่ะสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาตินะคะสำหรับท่านที่มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะคะจะฟังเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีลิงก์ซูมต่างหากนะคะหมายเลขก็คือนะคะ ID 852นะคะ2696แล้วก็2664ค่ะ
นะคะใครสนใจนะก็ไปหาได้นะคะกับการปฏิบัติธรรมผ่านซูมพระอาจารย์สอนถึงวันละ6รอบเลยเนี่ยนะคะท่านเมตตามากๆเลยนะคะทีนี้ค่ะมาถึงคำถามนี้ค่ะพี่เหมียวได้มีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ให้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่เหมียวบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือ พูดง่ายๆว่าการที่หมอได้รับคำปรึกษาจากหลวงพี่ฐานะนะคะ ทำให้เปลี่ยนชีวิตเหมียวนะคะโมเชื่อว่าถ้าหมอไม่ได้ยินตรงนั้นโมอาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจแล้วก็มีปมด้อยไปตลอดชีวิตนะคะตรงจุดตรงนี้มีจุดประกายให้หมอรู้สึกว่าเรายังมีทางเดินไปต่อแล้วก็ใช้หน้าที่การงานของเหมียวนะคะที่รู้จักกับลูกค้าคนไทยเยอะมากนะคะเป็นทางมาแห่งบุญโดยเป็นกัลยาณมิตรให้เขาเป็นที่ปรึกษาให้เขาพาเขามาวัดให้มารู้จักธรรมะนะคะ ในจุดนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สวนพนาวัฒน์นะคะที่เหมียวได้ปฏิบัติธรรมตรงนั้นเนี่ย ทำให้เหมียวได้ชีวิตอิสระนะคะไม่ต้องครองเรือนนะคะ
อืม
ค่ะได้เป็นโสดแล้วก็ได้สร้างบารมีอย่างเต็มที่ใช้ร่างกายตรงนี้คุ้มค่ามากค่ะเพราะหมอถือว่าร่างกายหมอได้มาเนี่ยจากคุณพ่อคุณแม่คือคุณพ่อคุณแม่หมอเสียทั้งคู่นะคะหมอจะใช้ร่างกายนี้ที่ท่านให้มาเนี่ยค่ะสร้างความดีให้มากที่สุดแล้วก็ ทำบุญตรงนี้อุทิศไปให้ท่านเยอะๆอะค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วข้อคิดหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรบ้างคะพี่เหมียว
ค่ะ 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 ก็คือเรียกว่า เราต้อง พยายามอยู่ในบุญกันนะคะแล้วก็มีธรรมะในใจเยอะๆสถานการณ์จะเป็นยังไงเนี่ยนะคะเราแบบถ้าเราหวั่นไหวตามเนี่ย มันก็จะใจมันก็จะตกตามสถานการณ์นะคะเราต้องรักษาใจเราให้ได้นะคะรักษาใจให้ผ่องใสนะคะ ก็คือง่ายๆก็คือนี่แหละค่ะดูซูมกันค่ะดูซูมเข้าซูมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกันค่ะค่ะสร้างกำลังใจเติมพลังใจให้ตัวเองนะคะค่ะ
อืม นะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เหมียวพี่
ค่ะ ค่ะ
พรทิพย์แซ่ลิ้มนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะได้รับฟังเรื่องราวดีๆนะคะจาก Zoom Idol ท่านนี้นะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยเพียงแค่มีโอกาสได้มาฟังธรรมแค่ช่วงระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะมีกำลังใจที่เข้มแข็งและมีเป้าหมายที่ดีงามเกิดขึ้นในชีวิตเลยเพราะฉะนั้นทุกๆท่านนะคะอย่าลืมไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะให้สมาชิกทุกท่านเลยในโลกใบนี้เนี่ยนะคะได้มีโอกาสรู้จักธรรมะเพราะว่านี่จะเป็นสิ่งเยียวยาให้หัวใจของทุกคนมีความสุขได้ค่ะวันนี้นะคะลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ